พี่น้อง มื้อนี้ก็เป็นวันหยุดของสาวโรงงานเนาะจ้า วันพักผ่อนของโสระยาเนาะจ้า พักผ่อนคักอีหลีเด้อจ้าพี่น้อง ตื่นมา 5 โมงแลงมาอาบน้ำเนาะจ้าพี่น้อง หากแต่ว่าโสระยาก็ตื่นแต่เช้าอยู่หั้นล่ะ เพราะว่ามันก็ตื่นเวลาทำงานเฮานั่นแหละจ้า มันเคยตื่นเนาะจ้า โสระยาก็เลยนอนเล่นโทรศัพท์ แล้วก็กินข้าว กินข้าวแล้วก็มานอนเล่นโทรศัพท์อีก นอนไปนอนมาก็สินอนเว็นอีกเทื่อหนึ่งก็ประมาณช่วงบ่ายแหละจ้าพี่น้อง เวลาอาบน้ำของโสระยาก็เป็น 5 โมงแลงเด้อจ้า ส่วนคุณชายเพิ่นก็ไปเตะตะกร้อเนาะจ้าพี่น้อง ระหว่างที่โสอาบน้ำแล้วเรียบร้อยฝนลงเม็ดจ้า เพราะว่าโสระยามีนัดกับคุณชายว่าสิพากันไปตลาดเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นก็ปลุกโสระยาตั้งแต่ 4 โมงแลงแล้วล่ะว่า หนู หนูจะไปตลาดไหม ถ้ายังไม่ไปเดี๋ยวพี่จะไปเตะตะกร้อก่อน ว่าซั้น พี่น้อง ตอนนี้ก็ 5 โมงกว่าแล้ว เพิ่นก็ยังบ่ทันละมาอยู่ โสระยาก็เลยอาบน้ำแต่งโตถ่าเพิ่นเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะ แต่งโตของโสระยาก็สเต็ปเก่าสเต็ปเดิมเลยจ้าพี่น้อง มื้อนี้ก็สิลงเซรั่มแก้ฝ้าแก้กระลงไป แล้วก็ลงไอ้เซรั่มความชุ่มชื้น เติมน้ำให้ผิวเนาะจ้าพี่น้อง หากแต่ว่ามื้อนี้ก็สิบ่ได้ลงกันแดดเด้อจ้า เพราะว่าตอนนี้มันก็ 5 โมงแลงแล้วเนาะ อีกบ่กี่ชั่วโมงก็สิได้อาบน้ำนอนอีกละ ก็เลยลงไปแต่บำรุงผิวหน้าธรรมดา แล้วก็ลงลิปบำรุงผิวปากแค่นั้นละจ้าพี่น้อง แป้งก็บ่ทันละทาเด้อจ้า เนื่องจากว่าลงเซรั่มลงไปมันบ่ทันละแห้งเนาะจ้า ถ้าทาตอนนี้ก็เป็นเขิบเอิดเลิดเลยเนาะจ้าพี่น้อง <laughs> ระหว่างที่โสระยาถ่าคุณชายเนาะจ้า เพิ่นก็บ่มาจักเทื่อ โสระยาก็เลยว่ามาหาล้างถ้วยล้างชามนี่ล่ะถ่าเพิ่น ถ้วยชามมื้อนี้ก็มีบ่หลายดอกจ้า มีอยู่สองสามใบนี่ล่ะ เนื่องจากว่ามื้อนี้คุณชายเพิ่นก็บ่ได้กินข้าวแม้แต่คาบเดียวเลยเนาะจ้า ก็มีแต่โสระยากิน มันก็เลยมีบ่หลายเนาะจ้าพี่น้อง เพิ่นว่าเพิ่นบ่หิวว่าซั่น มื้อนี้หมดมื้อเพิ่นก็กินนมไปกล่องหนึ่ง แล้วก็กินขนมเนาะจ้า ขนมที่โสระยาซื้อมาจากเซเว่นแหละจ้าพี่น้อง บัดเวลาคนที่ว่าอยากลดหุ่นจั่งใดจั่งหิวอยู่หมดมื้อ บัดคนอยากอ้วนจั่งใดจั่งบ่กินฮอดข้าวฮอดน้ำ เพิ่นก็จ่มอยู่เด้พี่น้อง เพิ่นก็อยากกินได้หลายๆ อยู่ บางเทื่อบางทีก่อนหน้านี้โสระยาก็ไปซื้อยาบำรุงมาให้เพิ่น มันก็ยังคือเก่าอยู่เนาะจ้า แต่โสระยาก็เบิ่งๆ เพิ่นก็บ่ได้จ่อยแฮงเด้ โสระยาก็ว่าพอดีเนาะจ้า หรือว่าโสระยามักคนจ่อย <laughs> นี่แหละจ้าพี่น้อง หลังจากที่โสระยาล้างถ้วยล้างชามแล้วเรียบร้อย โสระยาก็สิมาหุงข้าวเนาะจ้า ก่อนสิได้ไปตลาด จักสิได้ไปบ่ดอก ฝนก็คือจั่งรินๆ มา หลังจากที่หุงข้าวแล้วเรียบร้อย หน้าตาเฮามันก็แห้งพอดีเนาะจ้า บ่แม่นหน้าตาแห้ง ครีมที่ทามันก็แห้งพอดี <laughs> ก็เลยมาลงแป้งเนาะจ้าพี่น้อง เพื่อเป็นการบ่ให้มันเป็นเขิบเนาะจ้า ถ้าเกิดลงตอนเปียกนี่เป็นเขิบแท้ๆ เพราะว่ามันมีแต่เซรั่มเนาะจ้าพี่น้อง มันก็สิแห้งยากแหน่จักหน่อย นี่ล่ะขนมที่คุณชายกิน กินหม่องใดก็วางหม่องนั้น ฮู้แต่ว่าแกะแล้วก็เอาใส่ปาก บ่ฮู้ฮอดหม่องเก็บหม่องเมี้ยน บอกให้เอาไปทิ้งขยะก็บ่เอาไปเด้ หลังจากนั้นโสรยาก็สิมากวาดห้องถ่าเพิ่นนี่แหละจ้า เฮ็ดงานบ้านจนว่าแล้ว จนว่าสิหมดแล้วก็ยังบ่ทันละมาดู จนว่าสิ 6 โมงล่ะ จักสิได้ไปบ่ดอกเด้อตลาดนี่นะ บ่แม่นเขาสิเก็บก่อนติ เขาบ่ได้มาตั้งถ่าเฮาเด้ หลังจากที่โสรยากวาดห้องแล้วเรียบร้อย คุณชายก็ขี่มาแล้วจ้า ขี่กายห้องอีกเด้ เพิ่นไปส่งน้องชายเพิ่น เพิ่นว่า นี่ล่ะจ้า บรรยากาศฝนมันก็เซาตกพอดีเนาะจ้าพี่น้อง เบิ่ง เพิ่นว่าเพิ่นเตะม่วนเตะมันว่าซั่น เหื่อนี่เปียกเต็มเสื้อหม้อกอเลย หลังจากนั้นโสรยาก็สิมาเก็บเสื้อผ้าเฮ็ดงานนี่ล่ะจ้า แยกเสื้อผ้าเฮ็ดงานเอาไปให้เพิ่นปั่นเนาะจ้าพี่น้อง เพราะว่าเทื่อเฮาสิไปตลาดกลับมาก็พอดีละ เสื้อผ้าก็แล้วพอดี ได้ตากพอดีเนาะจ้าพี่น้อง นี่ล่ะจ้า บรรยากาศสาวโรงงานแต่ละมื้อก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า ถ้าโสรยาบ่ได้ออกไปข้างนอกก็สินอนอยู่ในห้องหมดมื้อหมดเว็นนี่ล่ะจ้าพี่น้อง นี่หน้าที่ของโสรยาก็คือว่าแยกผ้า หน้าที่ของคุณชายก็คือว่าต้องเอาผ้าไปปั่นเด้อจ้าพี่น้อง หลังจากกลับมาจากตลาดแล้ว หน้าที่ของโสรยาอีกคือเก่า <laughs> เป็นคนตากเนาะจ้า โอ้ บ่แม่นเป็นคนตาก เป็นคนเอาใส่ไม้แขวน ส่วนคุณชายเพิ่นก็เป็นคนตากเด้อจ้า หน้าที่ไผหน้าที่มัน พอหน้าที่โสรยา โสรยาก็ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวทำ เพิ่นก็นอนขาไกวห้างเบิ่งโทรศัพท์ พอหน้าที่เพิ่น เพิ่นก็ต้องฟ้าวคือกันเด้ <laughs>